ว่าไง ไปหยิบของมาไปสวัสดีคุณครู โหน้องนนท์ได้กล่องใหญ่เหรอ โอ้โห
โอ้ ครับมา หน้าขาวจั๊วะเลยหน้าขาวจั๊วะเลยมา ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หน้าขาวจังวะลูก
คิดถึงโรงเรียนเหรอลูกเล่นแป้งเต็มที่เลย
<laughs>
มามามา
ปิดประตูด้วย
โอ้ย โอ้โหดูหน้าตาฮะ
สวัสดีคุณครูด้วย
มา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 สวัสดีคุณครูสวยๆสวัสดีครับมา
ขอดูหน้าหน่อยดิ
น้องนนท์ น้องนนท์วันนี้พ่อไม่ได้สั่งไว้น้องนนท์ได้กินน้ำอัดลมหรือเปล่าพ่อไม่ให้น้องนนท์กินน้ำอัดลมอะ ไม่ได้กินใช่ไหม เก่งมากน้องนนท์บอกคุณครูว่าไง ไม่กินเหรอครับ เหรอแต่ไม่ได้กินใช่ไหมครับเยี่ยมมาก เยี่ยมเก่งมากครับ
โอ้โห
พ่อสั่งไว้ห้ามกินนะครับเดี๋ยวฟันผุ <laughs>